นี่ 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 C'est bon. ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกมีแต่ขี้เถ้าแหม นี่มีน้ำพร้อม
Premier jus.
C'est bon. C'est sincère ou pas? <laughs> Si c'est sincère นะ มันจะขี้เถ้า <laughs> อย่าเป็นฟอง จะกินลาเต้ <laughs> โอ้ เออ ลาเต้ qu'est-ce que t'as fait? Il y a que la terre là, regarde น่ะ วันนี้เราจะมาย่างกุ้งกับย่างปลาหมึกกินกันนะคะทุกคน มีถ่านด้วย อากาศหนาวมากเลย ว้าว Aujourd'hui, il fait 4 degrés 4 องศานะคะตอนนี้ หนาว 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 C'est bon, non,
บ่
ใส่ถุงมือ Pourquoi t'as mis pas les gants? โอ้ย ไป เอา ดีมากเลยนะทุกคน อันนี้ติดเร็วมาก นี่เอาออยไฟไหม ก็ดี อยากมีส่วนร่วมจ้ะ Je vais participer un peu avec pois, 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 pois. C'est bon, quoi? Oui. On est là. Oui, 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 oui. แล้วก็คอยประมาณอีก 5 นาทีนะคะทุกคน Après, on attend pendant environ 5 minutes. Après, c'est bon. C'est pratique, ça. อันนี้ได้ปลาหมึกมานะคะ ถูกมาก แค่นี้ 160 บาทนะคะ กิโลละ 300 บาท 320 บาท ล้างเอาตาออกก่อนนะคะทุกคน ล้างหลายน้ำเหมือนกันนะนี่ เราจะล้างด้วยน้ำโซดา แช่ในน้ำโซดาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อให้กรอบแล้วก็ลดกลิ่นคาว จากนี้เราไปย่างกุ้งรอนะคะ ช่วงที่รอแช่น้ำโซดา L'eau gazeuse ทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ เราไปได้กุ้งที่โอชองมานะคะทุกคนถูกมาก 8 ยูโร c'est ça หมู
8 euros, ouais.
8 ยูโร 8 ประมาณ 300 บาท ตัวโตๆ Tu veux pas parler? เขาบอกงูว่าบ่อยากเว้า อายติ อายติ อายหยัง อาย อายบ่ผัว ฮะ อายเสียงเจ้าของ หอมเด้อ
Des couleurs, regarde. Vas-y. Vas-y, tu te les tourner. Regarde.
กุ้ง En français, c'est quoi? กุ้ง
Crevette.
เออ Crevette.
Ah, bien cuit là.
จ้ะ น้ำลายไหล
Hop, on va déplacer un peu.
ย่างที่ระเบียง ระเบียงอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน กลิ่นหอมโชยมาแล้ว สุกแล้วผัวบ่ เอ้ย
Bon, non, c'est très bon, j'ai pas besoin. Toi, ça cuit très, très vite là.
สุกเร็วมากทุกคน บ่ สุกแล้วผัวเอ้ย Ça c'est blanc comme ça.
Il est.
นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
นั่น
โอ้ น่ากินมาก จ้ะ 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 จ้ะ
Comme il reste bas.
ฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน ใส่พริก รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำอุ่น 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาวตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ แล้วก็โรยด้วยผักชีนะคะ Coriandre ใกล้สุกยังเนี่ย ปลาหมึก ปลาหมึก ที่เป่าดีมากนะคะทุกคน อยากซื้อให้อีแม่สักอันเด้ Acheter pour ma mère là, แต่ลอง โอ้
บ่มี
บ่มี Pratique ça. Bien cramé. อีหยัง Y a pas pour nous là? Collé là.
Oui, collé.
Là, celui-là, บ่
Ouais.
น้ำมันย่อยลงสิพุซ่า กินขี้ถ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย จะบอกมันบ่ติด ยาวยาวยาว ตะวันยาวยาว เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ค่ะ ถ่ายเจ้าของกับผัวเด้อ บ่ได้อาบน้ำแต่งตัว Faut pas nous filmer là. ซกมกบ่
Ouais, mais là, c'est trop, c'est trop même.
Ah ouais?
Ouais.
อย่าง โอ้ j'aime bien. เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
Il est, ça a brûlé mes mains.
Ouais. Tu vois, c'est bien, il faut comme ça là. โอ้ย สู้ตายดีวะ <laughs> เบิ่งบักงัว น่าสุกแบบหิวข้าวเลยไหม เก็บฟัง เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 ใกล้สุกไปผัว หิวข้าว หนาวปะหนาว แล้วบ่ สุกบ่ หิวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เสร็จแล้วแหละ บ่งูบ่ <laughs> เป็นตาแซ่บอยู่บ่ ผัวมีแต่ขี้เถ้าแท้ หือ
C'est cuire ça ou pas?
Non, je crois pas, non. Bah, je sais pas en fait, parce que pourquoi c'est pas bien cramé?
C'est cuit, ça va bien.
Ah ouais? โอ้ หิวข้าวแล้ว เอาตั้ง ถ่ายคักถ่ายแน่ได้ผัวถ่ายเมียแหมโอ้ย C'est bon บ่ Moi, tu sais quoi.
Ça, c'est cuit.
อุ้ยมีแต่ขี้เถ้าแม่บมมันแซ่บแต่บอกว่านั่นสุกหิวเขาเว้ย
Mais moi, t'as remis mon Radani.
Quoi?
Et encore tout le braise qu'il y a. Ni, regarde toi, braise qu'il y a encore là.
บ่เป็นหยังไปปลาหมึกข่อยมีแต่ขี้ถ่านจักหน่อยเด้อพี่น้อง หิวแฮงเลยฟ้าวเป่า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด ฟู้ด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 กุ้งตัวโตๆถึงเวลากินแล้วอาเมดเอียปาเดปัวปัวเซอูสปอชไลฟ์บ่เป็นหยังเดโปแม่ปัวชิเม็ดอู
À côté.
น้ำลายไหลหิวบ่หิวบ่นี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 ่C'est bon. <laughs> C'est ça. หอมกุ้งหอมหอมกว่าปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกมีแต่ขี้เถ้าแหมนี่มีน้ำพร้อม
Premier vu.
C'est bon. C'est sincère ou pas? <laughs> Si c'est sincère là. มีแต่ขี้เถ้า <laughs> อยากจะส่ง C'est bon พอ On met ça. พออยากจะส่งอ๋ออยากจะส่งแอบคำสิกินลาเต้โอ้เอ้ยลาเต้ qu'est-ce que t'as fait? Il y a que la terre là regarde น่ะพอกี่เวครั้งเสียทำไมหัวหล่อมีอะไรแต่แค่ก็มอง
Le boudin, c'est trop même.
เอาเว้ย
Ouais.
อย่างโอ้เสียงเรียกเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึกตึกตึก
Il est, ça a brûlé même, hein.
เออเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 